สวัสดียามเช้านะคะทุกคน พระจันทร์ยังอยู่ตรงนั้น วันนี้ลบหนึ่งองศานะคะ อุณหภูมิก็ขึ้นขึ้นลงลง มุมนี้จะเป็นมุมพระอาทิตย์ตกนะคะทุกคน แต่ว่ามองไม่เห็นฝั่งทางนู้นเลย เพราะว่าหมอกนะคะ นี่หนึ่งไปทำงานสายนิดนึงนะคะ ก็เลยมองเห็นความสว่าง โดยที่ไม่ต้องใช้แสงไฟนะคะ โอ้หนาวจัง หนาวมากเลยลบหนึ่ง แล้วก็ใส่รองเท้าธรรมดามาด้วยนะ <laughs> นี่ให้ดูแม่คะนิ้ง เต็มพื้นหญ้าเลยนะคะทุกคน เวลาเดินไปก็จะดังก๊อบก๊อบ <laughs> เหมือนเราเหยียบน้ำแข็งอ่ะ สงสารดอกเดซี่จัง เพิ่งบานมาปุ๊บ น้ำแข็งก็มาปั๊บเลย อันนี้คือดอกเดซี่กำลังจะบาน แล้วก็แม่คะนิ้งเต็มเลย ฟังเสียงตอนเดินนะคะทุกคน คนจะสงสัยว่าเราทำอะไร <laughs> เราชอบ <laughs> นางนวลจะไปไหนเหรอ ไปแล้ว หนาวแต่ก็สดชื่นนะคะทุกคน เสียงนกร้องเจ้ยแจ้ว เพราะว่าเข้ามีนาแล้ว มันก็เข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว เกือบจะเต็มตัวแล้วนะคะ เวลาก็จะเปลี่ยนประมาณสิ้นเดือนนะคะ ตอนนี้เวลายังไม่เปลี่ยน แต่ว่าความสว่างก็มาเยือนแล้วนะคะทุกคน สว่างมาก ดีใจสว่างแบบนี้ เหมือนมีความรู้สึกว่าเรามีเวลากลางวันเพิ่มขึ้นนะคะ ป้ารอรถไปทำงานกันหนาวมากเลยตอนนี้ นกเพียบเลยนะคะทุกคน พอจะถ่ายนกก็บินหายไปหมดนะคะ ไม่เหลือให้เราถ่ายเลย บินไปเร็วมาก มันก็มารอรถคันที่สองนะคะ กำลังจะไปทำงาน ต้องนั่งรอรถคันที่สองประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ มันก็เลย ยังไม่เข้าไปข้างใน แต่น่าจะเข้าไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันหนาวมาก เนี่ยอย่าเข้าไปในสวนสาธารณะนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิดนะคะ แต่ว่าเข้าอีกฝั่งหนึ่งได้ อ่า แล้วก็รถก็ยังไม่มานะคะทุกคน เดี๋ยวหนึ่งพาเดินไปดู เพราะว่าวันนี้รถจะมาสายนิดนึงนะคะ รถมาประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมง เจ็ดโมงเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดโมงยี่สิบห้านะคะ รถยังไม่มา เดี๋ยวหนึ่งพาเดินไปสวนสาธารณะนี้นิดนึงนะคะ ตรงนั้นน่ะเข้าไม่ได้เพราะว่าเขาจะปิดนะคะ เดี๋ยวหนึ่งดูก่อนดูประตูปิดจริงๆด้วย เฮ้ย ไม่ปิดเข้าได้ <laughs> เฮ้ย ไม่ปิดเข้าได้ แต่ว่าไม่เข้าไปตรงนั้นดีกว่า มาส่องน้องเป็ดดีกว่า น้องเป็ดสามตัว ตรงนั้นจะมีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่นะคะ น้องเป็ดก็เลยจะเดินตุ๊ตะตุ๊ตะไปตรงนั้น เดี๋ยวหนึ่งพาเข้าไปดูทางนี้นะคะ ซากุระก็อยู่ตรงนู้น แต่ว่าช่วงนี้ซากุระยังไม่บานนะคะ มันยังเช้าอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้สว่างแล้ว แต่ว่ารถก็ยังไม่มา เดี๋ยวหนึ่งพามาเลาะนิดนึง เพราะว่าถึงเข้าไปหนึ่งก็ต้องไปนั่งรอรถอยู่ดี อ้าว น้องเป็ดลงไปในน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาเข้าไปดูน้องเป็ด ดูน้องเป็ดสามตัว <laughs> มีน้ำอยู่แค่นั้นน่ะ แล้วเขาก็ลงไปเล่นน้ำกัน หนาวนะทุกคน หนาวนะน้องเป็ด หนาวไหม เขาไม่หนาวเนาะ แต่เราหนาว ปล่อยให้เขาเล่นน้ำไปนะคะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งพาเดินขึ้นไปข้างบน แต่ว่าหนึ่งไม่ขึ้นไปไกลนะทุกคน หนึ่งจะพาขึ้นไปดูดอกไม้แค่ตรงนี้เอง ปล่อยให้น้องเป็ดเล่นน้ำกัน อันเนี้ยดอกสีชมพู เขาเรียกว่ากุหลาบพันปีไหมอะ <laughs> หนึ่งไม่รู้นะทุกคนว่าเรียกว่าดอกอะไร มันจะมีสีแดงสีชมพูเนาะ ตรงเนี้ยเป็นสีชมพูเนาะ ฝนมันตกนะคะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตก มันก็เลยดอกมันก็เลยช้ำๆนิดนึงนะคะ มันก็ยังสวยอยู่นั่นแหละ มันก็มีสวยบ้าง ดูพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะคะ อันนี้ทางที่หนึ่งเดินมาเมื่อกี้นะคะทุกคน ที่หนึ่งเดินมาเมื่อกี้นี้ อู้นกนางนวลกำลังบินมา อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าของเมืองCoventryนะคะ หนึ่งรอรถไปทำงาน แล้วรถก็จะมาสายนะคะ วันนี้เพราะว่าหนึ่งเข้างานสาย ก็เลยมีเวลาถ่ายวิดีโอมาฝากทุกๆคนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ ช่วงนี้นะคะ อากาศ อากาศขึ้นขึ้นลงลง วันนี้ลบหนึ่งองศานะคะ หนาวแต่ว่าแสงสว่างมาแล้ว หนาวแต่ว่ามีแสงสว่างแบบนี้ก็โอเคนะคะทุกคน ไม่ซีเรียสว่าหนาวหรือไม่หนาว <laughs> ขอให้มีแสงสว่าง ไม่ใช่มืดอึมครึมก็ไม่ไหวจะเดินเหมือนกันนะคะ มืดๆหนึ่งก็ไม่กล้าเข้ามาในนี้นะคะทุกคน อันนี้สว่างแล้ว ไปนั่งรอรถ ฮู้ ดูพระอาทิตย์ขึ้น สวยไหม โอ้ มีป้าย อันนั้นมีป้ายบอกทางบังพระอาทิตย์พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งเดินมาทางนี้นิดนึง เผื่อป้ายบอกทางจะหลบไป เนื้อซากุระกำลังบาน เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ต้นซากุระนะคะ เป็นต้นลูกพลัม ใกล้ๆนู่น แล้วก็ต้นซากุระก็ใกล้ลิบตรงนู้น โอ้ พระอาทิตย์สวยจัง พระอาทิตย์ยามเช้า สวัสดียามเช้ากันนะคะทุกคนกับพระอาทิตย์ที่สดใส อันนั้นคือสถานีรถบัสนะคะ ดูพระอาทิตย์สดชื่นจัง ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินไปนั่งรอที่สถานีรถบัสนะคะ เฮ้ย หนาวหนาวแล้ว หนาวจังเลย <laughs> หนาวจังเลย อันนี้คือ The City Wall นะคะทุกคน อันนี้ก็คือแผนผังของเมืองCoventryนั่นเอง เออ ไม่ใช่เมืองของ City Center นะคะ ไป กลับออกไปกัน แล้วก็เข้าไปนั่งรอในสถานีรถบัสกันนะคะ หนาวแล้ว มือแข็งเป๊กเลย